สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะคะ บ้านดอกเห็ดของพี่มอสนะคะ วันนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านดอกเห็ดพี่มอส เราก็จะได้ทำการนะคะทำการเก็บกวาดก่อน แล้วก็จะได้เอาดินนะคะ มาลง บ้านดอกเห็ดพี่มอสนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นทรงปัญญา เอาไว้ช่วงพี่มอสนะคะ ตกมันนะคะ เพราะว่าดอกเห็ดตรงนี้นะคะ พี่มอสต้องมาอยู่ตรงนี้ประมาณเกือบจะ5 เดือนนะคะ แล้วก็ย้ายไปเข้าไปอยู่ในบ้าน เพราะว่าพอพี่มดตกมันเราก็จะย้ายพี่มดนะคะ ออกมาอยู่ตรงนี้ ปีที่แล้วพี่มดยืนตากแดดตากฝนอยู่ตรงนี้นะคะ เกือบจะ5 เดือน ก็เลยมีโครงการนะคะทำบ้านดอกเห็ดหลังนี้นะคะ ให้กับพี่มด ตอนนี้ของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านดอกเห็ดของเรา
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ พ่อพระแม่พระใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาบ้านดอกเห็ดหลังนี้ให้กับพี่มดได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่มารีท่านได้เมตตาเสาสองต้นนะคะ แล้วก็เมตตานะคะ ปิดยอดสันไทยให้กับพี่มดด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ คุณแม่อาจารย์โมกนะคะ ที่ท่านได้เมตตาปิดยอดนะคะโครงเหล็กให้กับพี่มอสนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ดานะคะ คุณแม่ท่านก็เมตตาคะแนนส่วนตัวนะคะ สนับสนุนสันไทยให้กับพี่มอสนะคะ แล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้นะคะ จากตะกร้าผลไม้ของพี่มอสจนบ้านหลังนี้ได้สำเร็จแล้วนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับทุกคะแนนนะคะ ที่เมตตาพี่มอสขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีใจบุญทุกๆท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งไหนประสงค์สิ่งใดประสบแต่ความสำเร็จนะคะ ขอให้บารมีพี่มอสปกปักรักษาคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็บ้านดอกเห็ดเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็ยังติดนะคะ คะแนนค่าช่าง ก็จะขออนุญาตนะคะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ไลฟ์ผลไม้นะคะ เพื่อเก็บคะแนนค่าช่างนะคะ ให้กับช่างนะคะ ก็จากตะกร้าผลไม้นะคะ ทุกคะแนนที่เมตตากราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ นู่นค่ะพี่มดของเรานะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญอีกครั้งนะคะ ทุกๆคะแนนที่เมตตาพี่มดตลอดมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ